วันนี้เราก็จะมาสรุปเรื่องการกู้ธนาคารเพื่อสร้างห้องเย็นกันนะครับ
พฤติกรรมในการผ่อนชำระ อย่างน้อยเราก็ต้องมีการสอบถามเบื้องต้นอยู่แล้ว พฤติกรรมลูกค้าเป็นแบบไหน โดยรวมแล้วไม่เกิน 15 วันทำการ
สิธนาคารมีแคมเปญหรือมีอะไรบ้างหรือรัฐบาลมีช่วยอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นคุณปักนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธีรพงษ์หวานพืชนะครับ ชื่อปักนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินนะครับ ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผม
วันนี้เราก็จะมาสรุปเรื่องการกู้ธนาคารเพื่อสร้างห้องเย็นกันนะครับว่าเราจะมีขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับก็คือตัวผู้กู้
ครับ
จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับตัวผู้กู้เอง
ตัวผู้กู้ก็เตรียมตัวพฤติกรรมในการผ่อนชำระ อย่างน้อยเราก็ต้องมีการสอบถามเบื้องต้นอยู่แล้ว ผู้กู้มีผ่อนชำระอะไรบ้าง
อ่า
มีประวัติยังไง
อืม
สุดท้ายแล้วผู้กู้จะตอบกับเราจริงหรือไม่จริงตัวลูกค้านะครับ
อืม
เราต้องตรวจเอกสาร
อืม
แต่สุดท้ายอย่างที่ผมบอกผมก็อยากให้ตอบความจริงว่าผู้กู้มียังไง เพราะ
อืม
จะได้เป็นการประเมินเบื้องต้น
อ่า
ให้กับตัวลูกค้าด้วย
อ่า
ว่ายังไงแต่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลอยู่แล้ว
อืมก็คือ อ่าอ่าอ่า
ว่าพฤติกรรมลูกค้าเป็นแบบไหน
อ่า
เราก็จะ ตาม
ชำระตรงไหมมีพฤติกรรมค้างชำระนานไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ที่ลูกค้า ใช่ ใช่แต่ท้ายที่สุดตัวแบงก์ตัวพนักงานเองก็ให้ลูกค้าเซ็นไปตรวจเบื้องต้นอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้ใช่
อืม เบื้องต้น ต้องอันดับแรกเลยต้องตรวจบูโรก่อนนะ
ตัวบูโรก่อนที่จะยื่นกู้ได้
อ่า อ่าครับ
ใช่ครับว่าเข้าเงื่อนไขของธนาคารเราไหม
อืมโอเค
ใช่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
เออ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นเลยต้
ใช่อันนี้เป็นด่านแรกเลย
องผ่านด่านแรกก่อน
ใช่ใช่เป็นด่านแรกเลย
<laughs> โอเคครับ ส่วนหัวข้อที่2นะครับก็คือเรื่องวัตถุประสงค์ นะครับ
วัตถุประสงค์ในการ
ของธนาคารระหว่างตัวผู้กู้กับธนาคารเนี่ย มีอะไรบ้างที่ตรงกับเกี่ยวกับการกู้เพื่อไปสร้างห้องเย็นเนี่ยครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับสินเชื่อธุรกิจเลย
อ่า
ลูกกู้ก็ เป็นการกู้แบบธุรกิจโดยใช้หลักประกันมาค้ำกับแบงก์ก็ได้หรือว่ากู้โดยไม่มีหลักประกันก็ได้เพราะสุดท้ายลูกค้าเอาไปลงทุนในธุรกิจแต่อันเนี้ยดอกเบี้ยตัวที่มีหลักประกันกับไม่มีหลักประกันก็ต้องแจ้งเบื้องต้นเลยว่าต่างกันแน่นอน
อืม อืม ไม่เท่ากันอ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูไปดูตามประกาศธนาคารอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ว่าดอกเบี้ยแต่ละตัวเป็นแบบไหนอันนี้เราก็จะเช็คตามประกาศแล้วเราก็จะแจ้งลูกค้าภายหลังดอกเบี้ยธุรกิจเท่าไหร่
อืมอ่า อ่าอ่า
ตัวมีหลักประกันมาค้ำแต่ถ้าไม่มีหลักประกันเท่าไหร่
มีรับประกันไหม อ่า อ่า
เราก็จะไปดูให้ลูกค้าเบื้องต้น
อ่าก็คือก็ต้องแยกเงื่อนไขรายละเอียดอีกที
แยกเงื่อนไขรายละเอียดเพราะว่ามันมีหลักประกันกับไม่มีหลักประกันมัน
โอเค
ก็ต่างกัน
โอเคได้ ก็สำหรับหัวข้อที่3ก็อยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร
เอกสาร
สัญญา
ที่ต้องใช้
อ่าใช่ใช่
ที่ในการกู้ใช่ไหมครับก็
ใช่ครับ
statement เลยง่ายๆในก่อนเลยครับแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเอกสารกฎหมายหลักๆคิดแค่นี้ว่าเอกสารกฎหมาย
อืม อืม อืม
ต่อมาก็เป็นเอกสารรายได้
อืม
ถ้าเป็นบุคคลก็อย่างที่เคยแจ้งไปก็บิลซื้อบิลขาย
อืม
ถ้าเป็นเจ้าของกิจการใบ โรงงานก็มีใบอนุญาตไหมอะไรไหมหรือว่าถ้าเป็นนิติบุคคลก็หนังสือรับรองบริษัทงบการเงิน
อืม อืม อืม
statement เหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ภพ30 ว่าส่งกรมสรรพากรยังไงอะไรยังไงหลักๆก็ต่างกันนิดหน่อยครับต่างกันที่หนังสือรับรองบริษัทนิติจดหนังสือรับรองแต่บุคคลไม่ต้องจด
อืม อืม อืม
เราก็จะสืบรายได้พวกนี้
อืม อืม
คร่าว
ก็คือสำหรับคนธรรมดาก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชน
ๆมีเอกสารกฎหมาย
อ่า เอกสารกฎหมายแล้วก็ที่มาที่ไปของรายได้
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อย่างที่สองคือนิติบุคคล
ใช่ครับ
นิติบุคคลก็คือหนังสือรับรอง
บริษัท
ภพ 20
ใช่
ก็ที่มาที่ไปของรายได้เหมือนกันแต่เขาก็จะเรียกว่าภพ 30
ใช่
ครับแล้วก็กู้แล้วแล้วจะเอาไปใช้ทำอะไร
ใช
อ่ย่างเช่นว่ากู้เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อโรงงาน
ใช่ ถ้าซื้อโรงงานก็มีใบสัญญาซื้อขายแค่นั้นแต่ถ้ากู้สร้างก็ต้องมีใบอนุญาตนะใบอนุญาต
หรือ อ่า ใบอนุญาตมีแบบ
มีแบบแปลนที่วิศวกรเซ็นรับ
อ่า โอเค
ประมาณนี้
ได้แล้วก็ออกตามงวดตามอะไรก็เงื่อนไขอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ถ้าใช่แต่ถ้าเป็นซื้อเราให้เงินก้อนอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นสร้างเราก็ต้องตาม
อ่า ตามระเบียบ
งวดงานใช่
อ่าตามระเบียบ
เบิกว่าลูกค้าสร้างได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพนักงานก็ไปสำรวจผมเนี่ยไปสำรวจ
อืม
ว่าเท่าไหร่ก็ถ่ายรูปมาชี้แจงทางสำนักงานใช่ครับ
อืม อ่าแล้วก็เบิกตามงวด โอเคโอเคได้ครับ ระยะเวลาในการอนุมัติและก็ระยะเวลาในการส่ง
ระยะเวลาในการอนุมัติก็ต้องประมาณโดยรวมแล้วไม่เกิน15วันทำการ
อ่า 15
หลังจากยื่นเอกสารทั้งหมดเสร็จสิ้นนะครับ
อืมอืมอืม
อาจจะมีบวกลบเร็วจริงๆอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำหรือว่าช้าไปก็ได้แต่หลักๆแล้วจะอิงอยู่ที่15วันทำการ
อ่า อ่า หลังจากที่เอกสารครบ
ครบ
แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระ
ในการผ่อนชำระก็ถ้าเป็น
อ่า
SME ถ้าเป็นการที่เราเอาหลักประกันมาเข้าใช่ไหมครับมันก็มี2เงื่อนไขได้สูงสุดคือ10ปี
อืม อืม
แต่ถ้ากู้สร้างกู้ซื้ออันนี้ได้30ปีเลยครับได้สูงสุดคือ30ปีเป็น
อ๋อ ถ้า
SME มันก็จะมีทั้งโลน OD แล้วก็ที่เราเคยได้ยินกันบางทีบสย
อืม
ถ้าบสยอันนั้นก็คือสูงสุด10ปีเหมือนกันแต่บสยมันเป็นวงเงินส่วนเหลื่อมที่เขาเรียกบรรษัทอุตสาหกรรมทำร่วมกับแบงก์
อืม
ก็คือกู้แบงก์ส่วนหนึ่งไปกู้กับบสยอีกส่วนหนึ่งก็ได้10 ปีเหมือนกันได้ตัวรายละเอียดลึกๆก็เราก็จะดูประกาศให้แล้วก็จะไปลงรายละเอียดอันนั้นมันลึกครับมัน
อืม อืม อ่าอ่า อ่า
จะละเอียดมากก็คือถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาคุย
แต่เรา สำหรับหัวข้อที่5นี่ก็หัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือเราตอนนี้ธนาคารมีแคมเปญหรือมีอะไรบ้างหรือรัฐบาลมีช่วยอะไรบ้างกับผู้ประกอบการ SME
ถ้าผู้ประกอบ SME ตัวนี้ก็จะแคมเปญก็จะเป็นตัว soft loan นะ
สอบหล่น
ที่ธนาคารได้มาจากธปท.แบงก์สำนักธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีการช่วยลูกค้าอันนี้ต้องตอบตามตรงว่าบางไม่ใช่ลูกค้าทุกรายนะครับ
อืม อ่า
ต้องเป็นลูกค้าบางรายเท่านั้น
ต้องดูที่ตรงเงื่อนไข
ที่ ใช่
อ่าของธนาคาร
ก็เขาก็จะส่งมาให้พนักงานอย่างพวกผมเนี่ยครับโทรตามลูกค้าว่ามีแคมเปญตรงนี้มาถ้าลูกค้าสนใจ
อืม อืม
ก็ตอบรับได้แต่ถ้าไม่มีก็ต้องอยากให้เรียนตามตรงว่ามันไม่มีจริงๆจะมันเป็นบางรายเท่านั้น
อืม อืม
ใช่แคมเปญแล้วก็ตัวดอกเบี้ยที่ผมแจ้งไปตอนนี้แบงก์เป็นของแบงก์ผมเองก็คือดอกเบี้ย 9 3 เดือนแรก
อืม อืม
แล้วก็ฟรีประเมินด้วยนะครับ
โอเคได้ก็แล้วรัฐบาลตอนนี้มีช่วยอะไรกับผู้ประกอบการ SME อย่างพวกเราบ้าง
ตอนนี้ไม่มีนะถ้าเรื่องไม่มีครับไม่
ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
มีก็ถ้ามีเต็มที่ก็นั่นแหละครับไอตัว soft loan แล้ว soft loan มันไม่ได้เป็นแคมเปญของแบงก์ยิงโดยตรงที่เป็นแต่เป็นแคมเปญที่รัฐบาลเขาช่วยลงมา
อ่า อ่า
เสนอให้กับแบงก์ทั่วไปทุกๆแบงก์
อ่า อ่าอ่าอาอ๋อ
แต่ก็ต้องย้ำเลยว่าไม่ใช่ลูกค้าทุกรายที่ได้
อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็มาสรุป5หัวข้อนะครับที่ก็ได้พูดไปแล้วเนี่ยก็น่าจะ
ใช่
เป็นข้อมูลสำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะสร้างห้องเย็นนะครับ หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการกู้ธนาคาร
เป็น ใช่เป็นคร่าวๆเบื้องต้นส่วนรายละเอียดลึกๆแล้วเราต้องเข้ามาคุยกันว่าเป็นแบบไหนแล้วก็จะได้สัมภาษณ์เจาะเลยว่าลูกค้าต้องการวงเงินมาแบบไหน
เนาะ อืม อ่า อืม เท่าไหร่อะไรแคมเปญไหน่จะตรงกับลูกค้าอ๋อ
ใช ใช่ ไม่ต้องการโลนก็ได้หรืออาจจะต้องการเป็น OD ที่เป็นวงเงินหมุนเวียนก็ได้อันนี้ก็ต้องเข้ามาคุยกันแต่อันนี้เป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นที่เราชี้แจงไป
อ่า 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 อืมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยปัก
ได้
<laughs> ที่เข้ามาก็เดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับพี่ ได้
ถ้ามีลูกค้าท่านไหนที่สนใจ
ได้ไปติดต่อพี่ชูเกียรติมาก็ได้แล้วพี่ชูเกียรติเพราะเราดีลงานกันอยู่แล้วเวลาพี่ชูเกียรติกู้กับปัก
ติด แล้วเดี๋ยว ผม เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะแนะนำคุณปักให้รู้จัก
ได้ครับ
มี connection อะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อมันจะได้คล่องตัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็
ได้
อย่างว่าเนาะ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจก็บางครั้งอาจจะต้องใช้เงิน
ใช่อาจจะต้องมีหมุน
ที่ทำการหมุนเวียน
ใช่
อ่า
และสำคัญนะอย่างนี้ดอกเบี้ยพวกนี้มันเป็นลดต้นลดดอกนะครับไม่ต้องกังวลว่า
ลดต้นลดดอก
เป็นดอกเบี้ยแบบแพงอะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นลดต้นลดดอกไม่ต้องซีเรียสมันคือลดต้นลดดอก
อืม อืม
ใช่ครับ
โอเค
เป็นดอกเลยลดต้นลดดอก
ดีเลยครับ ก็ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตโครงการดีๆของธนาคารไทยพาณิชย์
ได้ มาอัปเดตกัน ใช่
เรื่อยๆนะครับ
ได้ครับ
ก็มีอะไรก็ส่งทิ้ง inbox อะไรกันเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาโครงงานกันนะครับ
ได้ครับ
โอเคสำหรับวันนี้เราลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
ได้
ครับงั้นไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ